สวัสดีครับ ท่านผู้ชม แล้วก็ท่านผู้ฟังที่เคารพรัก วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเปียน้อยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ปราสาทเปียน้อย อำเภอเปียน้อยจังหวัดขอนแก่น เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอเปียน้อยนะครับ ตอนนี้ผมจะพาเลาะ พาดู ไปชมนะครับปราสาทเปียน้อย ว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่คือ สถานที่ท่องเที่ยว ของอำเภอเปียน้อย นะครับ เป็นสถานที่โบราณนะครับ ที่เขาเรียกว่าปราสาทเปียน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับที่ อยู่ข้างๆปราสาทนะครับ จะพาเลาะพาดูพาชมไปเรื่อยๆเด้อ นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ อำเภอเปียน้อยนะครับตอนนี้มาที่ ปราสาทเปียน้อยนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว ของพี่น้องชาวอำเภอเปียน้อยจังหวัดขอนแก่น นะครับ ให้ท่านดูเองนะครับ นี่คือปราสาทเปียน้อย เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ของพี่น้องชาวอำเภอเปียน้อยนะครับ ตอนนี้ก็สภาพก็ยังว่าแหละครับ ก็ยังขาดการบูรณะอีกมากอยู่ ซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกันกับ วัด ธาตุกู่ทอง นะครับ ให้ท่านดูไปเรื่อยๆนะครับดูกันไป นะครับนี่คือสถานที่ ปราสาทเปียน้อยสร้างด้วย อิฐศิลาแรงนะครับหินศิลาแรง ในยุค ขอมนะครับ เรืองอำนาจ จะเป็น เอฟ ซี ก็ดีจะเป็น พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้า กำลังเข้ามาติดตามดูติดตามชม อยากมาเที่ยวก็ขอเชิญได้นะครับ อยู่ที่อำเภอเปียน้อย จังหวัดขอนแก่น นะครับ <coughs> นี่คือบริเวณสถานที่ ของปราสาทนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับดูกันไปเรื่อยๆ เป็นสถานที่ เทวสถานนะครับ สมัยขอมเรืองอำนาจ นี่คือปราสาทเปือยน้อยนะครับ ผมจะพาเลาะพาดูพาชมเด้อ เลาะดูชมไปเรื่อยๆนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ท่านที่ยังไม่เคยมาก็ขอเชิญได้นะครับ อยู่ที่อำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่น ห่างจากอำเภอบ้านไผ่ก็ประมาณ สามสิบกิโลแล้วครับไม่ใกล้ไม่ไกล นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวของพี่น้องชาวอำเภอเปียน้อย นี่คือปราสาทเปียน้อยนะครับ อย่างว่าครับ ก็ทรุดโทรมไปบ้าง ยังขาดการบูรณะ ปฏิสังขรณ์ พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมนะครับ มาทัศนศึกษาก็ได้นะครับพาเด็กนักเรียนมาดู ทัศนศึกษาได้นะครับที่ปราสาทเปียน้อยอยู่ที่อำเภอเปียน้อยจังหวัดขอนแก่น นะครับ สภาพก็อย่างว่าแหละครับ ขาดการบูรณะปฏิสังขรณ์ ก็ผุพังไปตามกาลเวลา ก็มีน้ำล้อมรอบนะครับ นี่แหละครับปราสาทเปียน้อยนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอเปียน้อยจังหวัดขอนแก่น หรือครูบาอาจารย์จะพาเด็กนักเรียนนะครับมาทัศนศึกษาได้นะครับ มาดูนะครับว่าตอนนี้มันเป็นยังไงปราสาทเปียน้อยของเรา ก็อย่างว่าแหละครับขาด การบูรณะ นะครับ สภาพก็อย่างท่านเห็นแล้วครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องบรรยายอะไรมากมาย นี่เป็นบริเวณปราสาทเปียน้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูด้านในนะครับ นี่นะครับ นับอันนี้เป็นด้านหลังนะครับนี่ ฝั่งนี้เป็นด้านหลัง ผมจะพาเดินเข้าไปด้านในนะครับตอนนี้ ดูกันไปยาวๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นซุ้มประตู ผมก็เดินเข้ามาในปราสาทแล้วนะครับตอนนี้ มันก็อย่างว่าแหละครับ ตามกาลเวลาเนาะ ก็มาหลายพันปีแล้วครับนี่ หลายร้อยปีแล้ว ตอนนี้ผมก็อยู่ในปราสาทเปียน้อยแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมแล้วก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆ พาเลาะพาดูพาชมนะครับ ปราสาทเปียน้อยนะครับนี่แหละครับสภาพ อย่างท่านเห็นแล้วครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของพี่น้องชาวอำเภอเปียน้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ตามกาลเวลาแล้วครับสภาพ ก็ขาดการบูรณะไปนิดหนึ่งแล้วครับ ก็หลายร้อยปีแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยขอมเรืองอำนาจนะครับนี่ เป็นปราสาทที่เก่าแก่ นะครับก็น่าดูชมนะครับก็สวยดีอยู่ ขนาด นะครับผุพังไปแล้วก็ยัง เป็นที่น่าเที่ยวกันอยู่นะครับ ตามผมมาครับตามผมมาดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นยังไงสภาพนะครับ พาเดินเข้าไปเรื่อยๆ ผมขึ้นจากด้านหลังปราสาทนะครับตอนนี้กำลังเดินออกไปด้านหน้า ดูกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ อันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ของพี่น้องชาวอำเภอเปียน้อยจังหวัดขอนแก่น อย่าลืมนะครับถ้ามีโอกาสมีเวลาก็มาเที่ยวกันนะครับ แล้วผมจะพาเดินลงไป นะครับเพราะว่าผมขึ้นจากด้านหลังนะครับ กำลังจะเดินไปด้านหน้า ดูกันยาวๆนะครับวันนี้นี่คือปราสาทเปียน้อยของพี่น้องชาวอำเภอเปียน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินออกด้านหน้านะครับตอนนี้ด้านหน้าปราสาท ตอนนี้ผมอยู่ในปราสาทอยู่นะครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตามชมก็ชมกันไปเรื่อยๆนะครับนี่คือ ปราสาทเปียน้อยนะครับตอนนี้ผมอยู่ภายในปราสาท เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ น่าทัศนศึกษา ครูบาอาจารย์จะพาเด็กนักเรียนมาก็มาได้นะครับ นี่แหละครับปราสาทเปียน้อย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของพี่น้องชาวอำเภอเปียน้อยนะครับ นี่ตอนนี้ผมขึ้นจากด้านหลัง นะครับมาด้านหน้าแล้วตอนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าปราสาท ถ้าท่านมองเห็นที่รถวิ่งกันอยู่นะก็เป็นถนนนะครับ ระหว่าง อำเภอเปียน้อยนะครับถ้าเป็นขวามือก็จะไป นู่นแหละครับออก อำเภอนาโพ ไปจังหวัดบุรีรัมย์ ถ้าเป็นฝั่งซ้ายมือผมก็จะไปที่ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปราสาทเปียน้อยนะครับ ผมจะพาลง เดินลงจากปราสาทแล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่าผมขึ้นจากด้านหลังนะครับมาด้านหน้านะครับ อ้าวก่อนอื่นผมก็ต้องขอยุติการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้เด้อนะครับหยุดทำคลิปไว้เพียงแค่นี้ โอกาสหน้านะครับผมก็จะมาทำคลิปใหม่ๆหาคลิปใหม่ๆนะครับมาให้ดูให้ชมกัน วันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับที่เข้ามาติดตามชม ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหน่อยเด้อช่องป๋าเฮียงพาม่วนนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ